วันนี้มาหาหมอปวดตามข้อมือแล้วก็ชาตื่นเช้ามาแล้วกำไม่ได้เลยกว่าจะคลายตัวได้ก็ประมาณ9 โมง 10 โมงจับอะไรร่วงจับแก้วก็ร่วงเลยผิดปกติว่าตัวเองเป็นอะไรคือเป็นแม่ค้าเนาะยกนู่นยกนี่มะม่วงวันละไป10 กิโลยกขึ้นรถลงรถใช้สองมืออย่างเงี้ยมันเลยหนักเข้าไปใหญ่เลยก็คิดว่าต้องเป็นเหน็บชาหรือว่าเป็นกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกลัวเหมือนกันคิดอยู่เป็นเดือนๆเหมือนกันก็เครียดเป็นโรคทางสมองอยู่แล้วปวดหัวปวดแบบรุนแรงไมเกรนรุนแรงเข้านอนเที่ยงคืนอย่างนี้พอตี 4 ตี 5เริ่มเลยไม่อยากจะลุกอ่ะ กลัวไม่อยากจะตื่นมากลัวแล้วต้องมีอย่างเนี้ยแล้วกว่าจะได้ คลายตัวเป็นปกติแบบธรรมดาต้องแช่น้ำอุ่นต้องมานั่งรูดมืออย่างเงี้ยใช้ยาแบบ เยลอะเยลแบบร้อนๆอ่ะก็ไม่หาย
คุณกนกวรรณเป็นอะไรมานะครับ
ปวดมือชาแล้วก็เจ็บข้อมือ
มือซ้ายหรือมือขวามือนี้เหรอ
อืม
จ้าข้างนี้
มือเดียว
ข้างนี้เป็นมานานเป็นเดือนแล้ว
มันชาตรงไหนนะครับ
ชาเฉพาะปลายแล้วก็บางทีเช้ามาจะกำไม่ได้เลยเจ็บ
อืม อื
อ๋อมีเรื่องชาปลาย
ข้อมือ
ม
นิ้วและกำมือลำบาก
จ้า
ชาทุกนิ้วหรือว่าชาเฉพาะบางนิ้วอันนี้ชาไหม
ชาปลายนิ้วอะ
นิ้วนี้ชาด้วย
ไม่นิ้วนี้ไม่ใช่
นิ้วนี้ไม่ชา
จ้า
นิ้วไหนนิ้ว
นี่
สามนิ้ว
จ้านี่แรงเลยจ้า
สามนิ้ว
สี่นิ้วนี่
โอเค อันนี
อืม้
ก็เป็นลักษณะเฉพาะนะครับของ โรคบางโรคนะครับที่ทำให้ชา
ครับ
ไม่ทราบอาการชามากเนี่ยกลางวันหรือกลางคืน
ส่วนมากจะเป็นช่วงเช้าเลยตื่นมา
ตื่นเช้ามาชา
จ้ากลางวันไม่เป็นอะไรทำงานได้ดี
ดึกๆไม่ชาเลย ดึกๆตื่นมาชาไหมตีหนึ่งตีสองชาไหม
ก็ ชาตื่นมาทันทีเลย
ตื่นมาเมื่อไหร่ชาทันที
จ้าเมื่อนั้นเลย
ส่วนใหญ่
จะกำไม่ได้เลย
อืม
กี่โมงที่ตื่นมาทันทีเนี่ย
ประมาณตี 3
ตีสาม
ตี 4
ไม่เช้านะไม่ใช่เช้า
จ้า เป็นเช้า
อ๋อตื่นปุ๊บชาเลย
ชา
อันนี้ไม่ให้ตื่นเช้าตื่นตีสามตีสี่
พอตื่นมารู้สึกตัวเลย
ครับ
จ้า
แต่บอกว่าสายๆก็งอนิ้วได้ใช่ไหม
ก็สายๆนี่คือประมาณ9
ดีขึ้น
โมงเนี่ยหายเลยดีขึ้นคือว่า
ฮะ เออ
พยายามกำเข้ามาได้
ปกติเลย
เหรอต้อง
ต้องนวดจ้ะต้องใช้
นวดอะไรไหมอ๋อต้องนวดแล้วจะดีขึ้น
บางทีเอาน้ำร้อนแช่
เหรอฮะแล้วก็จะดีขึ้น
จ้ะ
ใช้ร้อนแช่ดีขึ้น
เป็น
แช่น้ำอุ่นๆนะคือว่าลองทดลองเองเนี่ย
ครับ
ตกลงน้ำอุ่นนะไม่ใช่น้ำร้อนนะ
เห็นในทีวี จ้าน้ำอุ่น
ฮะ
<laughs> แช่น้ำอุ่น
ฮะ แช่น้ำอุ่นแล้วดีขึ้น
ครับ
จ้า
เป็นข้างขวาข้างเดียวไหมฮะข้าง
ข้างขวาแต่ข้างนี้เพิ่งมาเป็นได้ 3-4 วันนะเร
อ๋อนี่ก็
เป็นด้วย
ริ่มมีอาการทัก
เริ่มมา
10%
เหรอ
จ้ารู้ตัวเลยข้างนี้เริ่มแบบ
อ๋อ
เริ่มคล้ายๆเหมือนข้างนี้
เหรอ เหรอฮะอันนี้เดือนกว่า
จ้า แต่ข้างนี้เดือนกว่า
อันนี้ 3-4 วันเริ่มมาแล้ว
จ้านี่เริ่ม 3
หยิบจับอะไรแล้วมันจะร่วงไหม
ก็ร่วงแก้วนี่แตกได้ทุกวันเลยค่ะเฉพาะข้างนี้นะ
อืม
ถ้ามือนี้หยิบแก้วอยู่
จ้า
อ่อนแรงเลย
จ้าแต่
อืม
ต้อง
ข้างนี้นะแก้วนี่แตกทุกวัน
เพราะฉะนั้นต้องใช้มือข้างนี้หยิบแก้ว
จ้า
ครับอาจารย์ครับทำไมอาการเป็นตื่นเนี่ยเช้ามืดตี 3ตี 4ตื่นมาปุ๊บแล้วมันชาแล้วก็งอไม่ได้แต่พอสายๆมันหายไป
ตื่นเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนั้นนะ
ตอนกลางคืนข้อมือคนไข้จะตก
เรื่องก็ ครับ
แล้วการตกนี่ทำให้ข้อมือตกแบบนี้ทำให้เส้นประสาทตรงนี้โดนกดง่ายขึ้น
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตรวจนิดนึงนะครับ
จ้ะ
ผมเคาะแบบนี้แป๊บแป๊บไปปลายนิ้วไหมแป๊บนิ้ว
แป๊บจ้ะแป๊บนึงจ้ะ
เสียแป๊บแป๊บ
จ้ะ
เหมือนไฟช็อต
จ้ะ
นะ อันนี้แป๊บไหมครับแป๊บแป๊บไหม
นี่รู้สึกนิดๆแต่ไม่
นิดเดียวแต่นี่ชัดเจนกว่า
จ้ะนิดเดียว เจ็บ
ชัดเจนนะครับ
โอ้ยเจ็บเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แป๊บแป๊บเหมือนไฟช็อตท่าที่สองนะครับในการตรวจเอา
เจ็บแล้วจ้ะ
อาจารย์ครับเคาะเมื่อกี้ที่แป๊บๆมันแปลว่าอะไรฮะ
ข้อศอกตั้ง ครับอ๋อ อันนี้ ตรงนี้จะมีเส้นประสาทนะครับตรงข้อมือเนี่ยมีเส้นประสาทวิ่งมาปลายนิ้ว
ฮะ ครับ
นะวิ่งมานิ้วนี้นิ้วนี้
ไปทุกนิ้วเลย
ฮะ3 นิ้วครึ่ง
อ๋อ
นิ้วนี้นิ้วนี้นิ้วนี้แล้วก็ลงนี้นิ้วนี้อีกครึ่งนิ้ว
ครับ
ด้านนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นอาจจะมีการชา3 นิ้ว4 นิ้วอย่างที่เมื่อกี้ครับคนไข้บอกไม่ชานิ้วนี้
ครับ อื ม ฮะ
ถ้านิ้วก้อยนี่จะมีเส้นประสาทตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง
อ๋อแยกเส้นกัน
ไม่เกี่ยวแยกเส้นกันไม่เกี่ยวกัน
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้เราเคาะแล้วมันแป๊บมานิ้วนี้ก็แสดงว่าเป็นเส้นที่เส้นประสาทตรงนี้
ครับ
นะครับ
อืม
ตรงนี้มันมีการกดเส้นประสาทอยู่พอเราเคาะก็เลยทำให้เกิดการกระตุ้นเส้นประสาท
มันอยู่ตรงนี้ไหมฮะอยู่ตรง
ตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงนี้เลย นี่ครับ
นี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้เลยครับเป็นเส้น
อืม
ท่าที่สอง นะฮะเอาข้อศอก ตั้งครับ1 นาทีคุณแอดช่วยจับเวลานะครับ
ได้ครับ ครบแล้วครับอาจารย์1 นาที
ครับ ชามากขึ้นไหมครับ ชานิ้วไหนมากขึ้น ชานิ้วกลางหรือนิ้วไหน
จ้ะนิ้วชี้
ชานิ้วชี้ชานิ้วกลางมากขึ้น
จ้ะ
นิ้วนางชาไหม
ไม่
ไม่ชา
จ้ะ
นิ้วโป้งชามากขึ้นไหม
จ้ะเนี่ยสาม
ชา3 นิ้วก็แสดงว่าตรงนี้มีเส้นประสาทโดนพังผืด กดรัดแน่นอน
พังผืดกดรัดนะฮะ
ตรงนี้จะมีพังผืดอยู่นะครับ
อ๋อฮะ
ไอ้ตรงนี้จะมีเส้นประสาทมานะครับ เส้นประสาทนี้ก็จะมาแบบนี้ ตรงนี้จะมาเส้นหนึ่งมานี่เส้นหนึ่ง
ครับ
ถึงปลายนิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพังผืด นี่เส้นประสาทหนึ่งเส้นตรงนี้เป็นพังผืด
อืม
พังผืดหนาเลยนะครับไอ้พังผืดตัวเนี้ยมันจะมีการหนาตัวมากขึ้น
ฮะ ครับ
คนสำหรับคนที่ใช้งานมากๆมีอยู่แล้วนะทุกคนมีอยู่แล้ว
พังผืดนี่มีอยู่แล้วฮะทุกคนมี แต่ว่าถ้าใช้งานมาก
โดยธรรมชาติถ้าใช้งานมากเช่นใช้ข้อมือมากๆหรือเป็นผู้หญิงที่ใช้ข้อมือมากๆนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
พังผืดตัวนี้มันหนาตัวขึ้น
ครับ
มันก็จะไปเบียดเส้นประสาท
อ๋อฮะ
กด ทำให้รัดเส้นประสาทเส้นประสาทก็จะกิ่ว พอเส้นประสาทโดนรัดและกิ่วเนี่ยจะมีอาการชามาที่3 นิ้ว
ครับ อ
ครับ
ืม
ตรงนี้เส้นประสาททำหน้าที่อยู่3อย่าง
ครับ
1รับความรู้สึกการเจ็บปวด
ครับ
2ควบคุมกล้ามเนื้อในการออกใช้มือ
หยิบจับอะไรเงี้ยฮะ
นะครับ และมีเรื่องชานะครับมี3เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นในรายนี้มีอาการชาและมีอาการอ่อนแรง
ฮะ
ค่ะ
เวลาตรงนี้มันจะมีกล้ามเนื้ออยู่นะครับกล้ามเนื้อตรงนี้ มีอยู่ หนาๆที่เป็นเนินเนี่ยนะครับ
ครับ
พอเวลาที่เส้นประสาทนี้มันโดนกดกล้ามเนื้อที่จะอ่อนแรงเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้ออันนี้ใช้ในการหยิบแก้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาหยิบแก้วเนี่ยแล้ว
แก้วหล่น
แก้วหล่นเพราะว่านี่มือนี่อ่อนพอดี
อืม อ๋อ
จะหล่นแตกที่เมื่อกี้
จ้า
นะ
ครับ
แตกได้ทุกวัน
แตกหลายใบ
หล่น
จ้า
ด้วยใช่ไหม
แต
ทุกวัน
แตกทุกวันด้วย
กทุกวัน
โอ
เพราะว่าขายกาแฟ
้ อ๋
นะครับ
ขาย
อ
ครับผม
น้ำขายน้ำปั่นขายกาแฟ
ขายกาแฟ เหรอพอหยิบให้ลูกค้า
น้ำพริกหมูตัวเองอะ
การรักษาก็เอาแบบที่ไม่ผ่าตัดก่อนนะครับเอาแบบไม่ผ่าตัดแล้วก็ให้ยาลดการอักเสบ
ครับ ครับ
คือตรงนี้อาจจะมีการอักเสบนะครับของเส้นประสาทอยู่
อืม ฮะ
ให้ยาแก้อักเสบไปรับประทาน ถ้าหายดีไม่มีอาการอะไร ก็ไม่ต้องทำอะไร
ครับ
แต่ถ้าทานยาไปแล้ว3 เดือน 6 เดือนไม่หาย
ครับ
พักการใช้มือก็แล้วก็ไม่หายนะครับแล้วมีอาการอ่อนแรง
ครับ
ก็แนะนำการผ่าตัดนะครับวิธีการผ่าตัดก็ไม่มีอะไรก็
อืม
ฉีดชาตรงนี้นะครับฉีดชาเสร็จแล้วเราก็ ไปกรีดเนี้ยเสร็จเนี่ยตัดตรงนี้ออก คลายเส้น
อืมตรงที่เป็นพังผืดหนาๆเนี่ย
พังผืดเนี่ยตัดคลายเลยเหมือนคลายเข็มขัดออกอะ
ครับ ฮะตัดออกเลยนะฮะ
ตัดออกเลย
ครับ
กรีดออกมันก็เส้นประสาทก็จะโล่ง
ไม่มีอะไรมาบีบรัด
ไม่มีอะไรมาบีบรัดแล้วครับ
ฮะ แล้วพังผืดที่ว่าเนี่ย พอตัดออก มันจะกลับเข้ามาติดกันได้ไหมฮะหรือ
กลับมาติดกันครับแต่ติดกันในลักษณะที่ไม่รัดแล้ว
ได้ใช่ไหม อ๋อ
ครับ
เหมือนปลดเข็มขัดออกมันแน่นไป
ติดกัน ใช่ครับ ครับ
อืมของคุณกนกวรรณนี่ถือว่าเป็นในขั้นไหนฮะขั้นตอน
คือ หนึ่งเป็นมาไม่นานเดือนกว่า
ครับ
สอง ตรงนี้ยังไม่มีกล้ามเนื้อรีบ
ครับ
นะครับ บางคนเนี่ยเป็นจนกระทั่งกล้ามเนื้อตรงนี้รีบจนเป็นแอ่งเลย
อืม ฮะ
นะครับพวกนี้จะหยิบจับอะไรไม่ไหวแล้ว
ครับ
พวกนั้นต้องผ่าตัด แต่ในรายที่เป็นมาไม่นานและกล้ามเนื้อยังไม่รีบเนี่ยบางทีเราก็ลองทานยาก่อน
ครับ อืม
ส่วนใหญ่เราต้องพยายามให้ทานยาก่อนเพราะผ่าตัดดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่า
ครับ ฮะ
สำหรับคนไข้แล้วเป็นเรื่องใหญ่ นะครับต้องเจ็บตัวแล้วต้องมือใช้อะไรใช้หยิบจับอะไรไม่ได้เป็นอาทิตย์ครับ
<chuckles> ฮะ ครับ อาการมันจะเป็นขั้นๆหนักไปเรื่อยๆไหมฮะคือชาก่อนแล้วต่อไปเป็นนิ้วล็อกมันเกี่ยวไหมฮะ
มันไม่เกี่ยวกันนะครับ
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
มันคนละโรคกัน
คนอ๋อเหรออายุมีผลไหมฮะนานไปมันจะเกิดพังผืดบีบรัด
อา ยุก็มีผลครับคือต้องเคยใช้งานมา เยอะฮะใช้มือ
ครับ
ทำงานหนักๆมาเยอะ
อืมฮะ
ถึงจะเป็นได้ถ้าคนทำงานเบาๆ
ครับ
โดยมากก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ
ครับงั้นแนวทางของคุณกนกวรรณก็คือใช้ยาก่อน
ใช้ยาก่อนครับให้ยาแก้อักเสบ
อาจารย์ครับเห็นได้ยินว่ามีบางคนเนี่ยเขามียาบำรุงเส้นประสาทคือกินแล้วเนี่ยเส้นประสาทปลายประสาทจะหายชาอะไรพวกนี้มันช่วยได้ไหมฮะ
ครับ ก็ช่วยได้ในบางรายนะครับอาจจะเป็นยาพวก
ครับ
วิตามิน B1 6 12 หรือ 1 6 12 อาจจะช่วยได้ในบางราย
อ๋อ วิตามิน B ใช่ไหม
ครับ แต่ก็หลักฐานในการพิสูจน์ก็ไม่ชัดเจน
อืม
นะครับ
แต่ยาที่อาจารย์จะให้เนี่ยจะเป็นยาประเภทไหน
เป็นยาแก้อักเสบนะฮะลดการอักเสบ
ครับ
ถ้า ยาต้านการอักเสบเป็นยาของแผนกกระดูกโดยเฉพาะครับ
ครับ อ๋อฮะ
ก็ให้แล้วก็ลดการอักเสบบริเวณนี้
ครับ
นะฮะถ้าเส้นประสาทหายอักเสบหายชา
อืม
ก็ไม่มีอาการเราก็ไม่ต้องทำอะไร
ครับ
ครับ
ถ้าผ่าเนี่ยอย่างนี้ต้องใช้มือข้างนั้นไม่ได้ไปนานสักแค่ไหน็
ก ผ่าตัดเสร็จเราจะทำแผลปิดไว้นะครับแล้วก็วันสองวันแล้วก็เปลี่ยนแผล
ครับ
แผลนี้จะโดนน้ำไม่ได้ประมาณ7 วัน 10 วันมาตัดใหม่
ครับ
ครับ
อืม
ฉะนั้นในช่วงที่แผลยังไม่สนิทเนี่ยถ้าไปใช้งานก็จะเกิดอาการเจ็บเป็นอักเสบได้
อ๋อ ฮะ
ทีนี้คนไข้ ต้องทำมาหากิน
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับถ้าวิธีการที่เราจะดูแลเส้นประสาทหรือว่าไม่ให้พังผืดมันหนามาพอกรัดเนี่ย มีทางเดียวไหมฮะคือต้องใช้งานมันน้อยลงหรือว่า
ใช้งานให้น้อยที่สุดนะครับ
เหรอฮะมีอะไรแนะนำอีกไหมอาจารย์มีการบริหารอะไรที่จะช่วยเหลือได้ไหม
คือบาง บริหารไม่ค่อยช่วยแล้วครับ
ครับ
บางคนเขาก็ใช้ตัว support
ครับ
เฝือกอ่อนนะครับประคองข้อมือไม่ให้ข้อมือมันตกตอนกลางคืน
อ๋อ อ๋อ
อาจจะช่วยได้เดี๋ยว
ทำไมข้อมือตกตอนกลางคืนจะมีผล
เมื่อกี้ที่ผมทดสอบไง
ฮะที่ให้งออย่างเงี้ย
ที่ให้ทำแบบเนี้ย
ฮะ
ท่าเนี้ย มันจะทำให้เส้นประสาทโดนกดเยอะ
หมายถึงว่าตอนที่เราหลับไม่รู้ตัวเนี่ย
ตอน หลับคนข้อมือจะตกเสมอไม่มีใครนอนอยู่แล้วทำไม่มีอ่ะส่วนใหญ่ข้อมือต้องอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ <laughs> หรือข้อมือตรงๆไม่มีมันก็จะอย่างนี้จะงออย่างนี้อ๋อ
ต้องอย่างนี้เสมอครับ ลองไปดูได้ไม่มีใครนอนท่านี้ไม่มี
ฮะ งั้นตอนหลับเราใส่เฝือกอ่อนอย่างที่อาจารย์บอก
ครับให้อยู่ฮะให้อยู่นิ่งๆ
เหมือนกับให้ดามไว้ให้นิ่ง
ให้ดามไว้นิ่งๆฮะก็จะช่วยตื่นมาก็จะได้ไม่ชานะครับเดี๋ยวจะให้ไป 2อัน
อ๋ออย่างนั้นจะช่วยใช่ไหม อ๋อลองทดลองไหมฮะ
ให้ไป2อันนะครับ
ครับ
จะได้หลีกเลี่ยง
ให้เฝือกอ่อนไปใส่นะ
เฝือกอ่อนไปใส่ก็ใส่ก่อนนอน
อ๋อ ฮะ
นะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณนวัดขอให้หายเร็วๆนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ